สวัสดีค่ะ ที่นั่งปลูกช่างนพค่ะ มื้อนี้มาส่งงานอยู่เม็กเนาะค่ะ เป็นแนวนั่งปลูกค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ นี่นะคะแบบ
สิเดินออกรถออกเลย
ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ เป็นรุ่นเก่ารุ่นเดิมค่ะ แบบแบบเก่าแบบเดิมของช่างนพเนาะค่ะ
ว่าง อัพอวด
ช่วยออกมา นี่ค่ะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม
ประกันรับประกัน
สามสามสี่
ไอ้ดาบร่างสามให้ตัวนี้มันแข็งนะตัวนี้นะครับ
หกเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
แข็งนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เปิดก่อน
นี่ค่ะ การใช้งาน มีหม้องเสียบร่มให้ แล้วก็มีปีกให้เนาะค่ะ ต้องหาลายเข้าจักหน่อย
เยอะน้อยเดียว
เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs>